สวัสดีครับ ผมนาย Phachara Pacharasirichikul อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ทับสี่ เลขที่ เก้า ครับ วันนี้ผมก็จะมานำเสนอโครงงาน STEM เรื่อง วัดค่า pH ด้วยกะหล่ำปลีม่วงครับ
ในชีวิตประจำวันเราอาจต้องใช้ตรวจสอบความเป็นกรดเป็นเบสของสารต่างๆ แต่สารเคมีตัวบ่งชี้ indicator ที่ใช้ทั่วไปเช่นเมทิลส้มหรือฟีนอลทาลีน อาจหายากหรือมีอันตราย น้ำกะหล่ำปลีม่วงซึ่งเป็นผักผลไม้ที่หาได้ง่าย มีสารแอนโทไซยานินที่เปลี่ยนสีตามความเป็นกรดเป็นเบส จึงอาจใช้เป็นตัวบ่งชี้ธรรมชาติได้ครับ
คำถามที่พบได้บ่อยนะครับ น้ำกะหล่ำปลีม่วงสามารถใช้เป็นตัวบ่งชี้กรดเบสได้หรือไม่ สารต่างๆที่พบได้ในชีวิตประจำวันทำให้สีของน้ำกะหล่ำปลีเปลี่ยนแปลงอย่างไร สีของน้ำกะหล่ำปลีที่เปลี่ยนแปลงไปสามารถบอกค่าความเป็นกรดเป็นเบสได้น้อยแค่ไหน
ตัวแปรต้นนะครับ ประเภทของสารที่นำมาทดสอบ ตัวแปรตามสีของน้ำกะหล่ำม่วงที่เปลี่ยนไป ตัวแปรควบคุมปริมาณน้ำกะหล่ำปลี ปริมาณสารทดสอบ เวลาในการสังเกต แล้วก็อุณหภูมิครับ ในทางวิทยาศาสตร์ค่า pH คือค่าที่บอกความเป็นกรดหรือเป็นเบสของสารละลาย มีค่าตั้งแต่ ศูนย์ ถึง สิบสี่ โดยค่าที่ต่ำกว่า เจ็ด คือกรด ค่าที่เท่ากับ เจ็ด คือกลาง และค่าที่สูงกว่า เจ็ด คือเบสครับ โดยเราจะใช้น้ำกะหล่ำปลีม่วงเป็นสาร indicator ครับ ขั้นตอนแรกเราก็ทำการหั่นกะหล่ำปลีม่วงก่อนนะครับ กะหล่ำปลีม่วงมีสารที่เรียกชื่อว่าแอนโทไซยานิน ซึ่งสามารถเปลี่ยนสีตามความเป็นกรดเป็นเบสของสารได้ เราจึงสามารถใช้กะหล่ำปลีม่วงเป็นสารชี้วัดธรรมชาติได้ครับ ขั้นตอนที่สองครับให้เรานำกะหล่ำปลีที่เราหั่นมาแล้วนำมาแช่กับน้ำร้อนประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีครับ ขั้นตอนที่สามให้เรากรองน้ำกะหล่ำปลีออก เตรียมสารประกอบที่จะทดลองครับ
ครับก็ส่วนผสมที่ ผมมีครับก็มีน้ำกะหล่ำปลีม่วงนะครับ แล้วก็เป็นน้ำมะนาว acetic acid ครับ แล้วก็น้ำอัดลม น้ำส้มสายชูครับ เป็นน้ำเปล่า แล้วก็น้ำเกลือ แล้วก็น้ำผสมกับผงชูรสครับ มาเริ่มเลยครับ ครับก็ผลสรุปก็คือยิ่งมีความเป็นกรดมากก็ยิ่ง เป็นสีแดงครับ แล้วก็ยิ่งมีความเป็นเบสมากก็ยิ่งมีความเป็นสีม่วงครับ
สรุปผลการทดลองน้ำมะนาวมีค่า pH ประมาณ สองถึงสาม มีฤทธิ์เป็นกรดแรง และก็มีสีแดงครับ น้ำส้มสายชูมีค่า pH ประมาณ สองจุดห้า ถึง สามจุดห้า มีฤทธิ์เป็นกรดอ่อน มีสีแดงอมชมพูครับ น้ำอัดลมมีค่า pH เท่ากับ สองจุดห้า ถึง สี่ มีฤทธิ์เป็นกรดอ่อนและมีสีชมพูครับ น้ำยาล้างจานมีค่า pH ประมาณ เจ็ดถึงเก้า มีฤทธิ์เป็นกลางถึงเบสอ่อน มีสีเขียวอมฟ้า น้ำเปล่ามีค่า pH เท่ากับ เจ็ด มีฤทธิ์เป็นกลาง มีสีม่วง น้ำเกลือมีค่า pH ประมาณ หกจุดห้าถึงเจ็ดจุดห้า มีฤทธิ์เป็นเกือบเป็นกลาง มีสีเป็นม่วงครับ น้ำผสมผงชูรส มีค่า pH ประมาณ หกจุดห้าถึงเจ็ดจุดห้า มีฤทธิ์เป็นเกือบเป็นกลาง มีสีเป็นม่วงครับ น้ำกะหล่ำปลีม่วงสามารถใช้เป็นตัวบ่งชี้กรดเบสได้เนื่องจากมีสารแอนโทไซยานินที่เปลี่ยนสีตามค่า pH เมื่อผสมกับกรดจะเปลี่ยนเป็นสีแดงหรือสีชมพู และเมื่อผสมกับเบสจะเปลี่ยนเป็นสีเขียวหรือสีฟ้า สารที่เป็นกลางจะทำให้น้ำกะหล่ำปลีคงสีม่วงไว้ ผลที่ได้จากการสอดคล้องกับหลักการของสารละลายกรดเบส จึงสามารถนำไปใช้ตรวจสอบสารในชีวิตประจำวันได้อย่างปลอดภัยและประหยัดครับ
ครับก็ผมขอจบการนำเสนอ โครงงาน STEM เรื่องวัดค่า pH ด้วยกะหล่ำปลีสีม่วงครับ ขอบคุณครับ